นี่ ได้โตหนึ่งค่ะได้โตหนึ่ง เด่นยกเทละโตสองโตก็เอาค่ะท่านผู้ชม ยกนะยายยก ยกยกยก มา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 
อยากไปทางใดบอกอยู่นะ
ได้อยู่ได้ค่ะมาอยู่ มาอยู่ค่ะ
บอกจะไปทางใด
ไป ยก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 
มันบ่เปิดยังไง
เอาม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 าอันเห็นบอกปลายผม
ทีดี
อ่าน
โอ้ล่ะ
ว่าแล้วนะ
มาจักอ่อน
ใหญ่นี่ บ่หูจังหวะเลย
เป็นอีกงานละเดิม
โอ้โห
อะเอียเดือเด้เลยปันโต
โยบอยอดอีกงานละเดิม
อะตั้งแล้วแน่นี่สะดุ้งที่ประช่วยหนึ่งเด้อ สะดุ้งมาบินมาช่วยยายหนึ่งไปนะ
ไม่ต้องมาบินล่ะ
เออ
สิทธิ์บ่ทิมบัดนี้ นี่ค่ะเบิ่งดี
เดี๋ยวดูไปกี่นะ
ดีใจหลายสิทธิ์ทิม สดๆค่ะตอนเช้า โอ้ ปลากำลังสิลงค่ะพี่น้อง โปะปะโปะปะเลยปลาเนี่ย ถ่ายเด็ดๆจังหน่อยเลยคงสิลงขนาดละพอโอ้ปลา พลึกพลึกพลึก เบิ่งค่ะ โอ้ย ยาย ซาโพดยายเอ้ย โอ้ บ่ทันค่ะบ่ทัน ซาโพด โอ้ โปะปะโปะปะเนาะยายเนาะ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม มัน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  โอ้จนลดทันมือ มืดแห้งค่ะหลายมือแล้วเป็นอาทิตย์เลย จนมืดแห้งแล้วก็ตึกสะดุ้งกันเลย ติดทางปุ่น โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ค่ะเบิ้ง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 ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เด้อ นี่ค่ะนี่ ได้อยู่เด้อ ปะปุปะปุปะปุปะค่ะท่านผู้ชมปลาหลายขนาดเลย ยายเราก็มาตั้งแต่ตีห้าพุ่นค่ะท่านผู้ชม มาได้ตีห้านะคะนี่ โอ้ อุ้ยทันบ่ทันบ่ทันบ่ โอ้ย เบิ่งบาทนี่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งบาทตัวนี้บาทตัวนี้โอ้ยตกตกสะดุ้งลุอีนายนี่ล่ะ บ่ได้ให้เย็บสะดุ้ง ยอ ติดตัวหนึ่งมานบ่มานบ่ โอ้ย ได้ทุกรอบเลยค่ะได้ทุกรอบเลยรอบนี้นะใส่ๆแล้วป่าลงค่ะท่านผู้ชม นึกว่าเจ้าสิเย็บบ่หั่นก็ยังบ่เย็บอยู่คือเก่าอยู่ ลุเมื่อวานกับปลาเค็งหลุดหั่นเจ้าบ่จื้อเมื่อวานนี้เออ โยก อุ้ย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 ดุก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 เลยอุ้ยอุ้ยค่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวขอล้อตัวเดียวก็ยามันตัวเดียวตัวใหญ่อยู่ โยกมัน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 ได้กินกาแฟแล้วก็มันเด้อ
มีพลังยกเลยเนาะ
อืม อ้าวแดดออกคือแห้งเงียบนะท่านเนี่ย
เดี๋ยวก็
มา
เดี๋ยวก็นัดพบหมอวันจันทร์อยู่นี่แหละ อืม
สองตัวค่ะสองตัว
รุยะจะวู
มัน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 
เอา
โอ้ ได้อยู่ค่ะได้พอแจวอยู่ ได้พอแจวอยู่
โอเคตา
เอามัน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  โอ้ ได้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  โอ้ยปลาเข็งใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ปลาเข็งใหญ่เด้อ คือค่ะแบบนี้คือคือคือ คือแบบนี้
ไปเติมเกาไปไหน
มันมันมัน โอ้โห ปลาเข็งใหญ่ได้สักนี้ สักสิบตัวได้เนาะยายเนาะ
ตามเลย
มัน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  โอ้ ย โอ้โห มันแต่ปลาเค็งสวยๆค่ะท่านผู้ชม ยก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  ทันบ่ เนาะ มันคือบอลนะตะกี้เนี่ย อ่าน เห็นบ่ พอก็เห็นมันเต้นบุ๊บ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 เลยตะกี้เนี่ยยายเอ้ย เออ มัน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  โอ้
ได้ก็ได้บ่ได้ก็กินเมื่อเลย
เออ ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วเดี๋ยวเนาะเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยนะเถื่อละกิโลเนี่ยเนาะ
เออฮะ
เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยท้อบาทละกิโลนี่ยกแต่เถื่อนี่
ยังไง ปลาบอนที่คือบอนพวกเขาสิดึง
คือ โอ้เบิ่งพูนิ่งขนาดเลยวันนี้นะนิ่งจริงๆด้วย ยก โอ้ย สิเมื่อได้ถ้าบ่ได้บัดนี้ได
เอ้อ
ถ้าเทื่อหนึ่งถ้าบ่ได้เมื่อได้เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยคอจะได้ปลานี่ได้
อืมนี่
ขี้ทีแท้น่ะได้
อืม
ลงบ่ห้วยแล้วบ่ได้ลง
อืม
เมื่อยแล้วเนาะยายเนาะเมื่อเฮ็ดเวียก
อืมมือพักผ่อนมือเฮ็ดเวียกเนาะ
ตัดใบตอกใบตอง
อืมไม่ตองก็ตัดได้แต่สองมือแล้ว พันกัน
โยก บ่ได้อีหลียายเอ้ย มัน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  โอ้ โอ้ยใหญ่เอ้ย บ่ทันบ่ดีดออกแล้ว โอ้ ยเสียดายออกหมดใหญ่เบิ่งหันบ่ทันฮะ โอ้ อืมวิดเลย เหงาแต่ยกเขาจนเมื่อยเลย เมาเขากาแฟเลยแล้ววะ
อืม
ได้ปะ โอ้ยได้ปลาเค็งยักษ์ ปลาเค็งยักษ์ปลาเค็งใหญ่
ชีครับ
เป็นอะไรเป็นหมูหมูบาทละห้าบาทละสี่ก็บ่อยปลาเค็งกันเนาะใหญ่เนาะ
เนาะ มันมานำกันเนาะ
โย แล้วแหละสมบ่แม่นซุมนี้มาปลาแห่งมาหลายบ่
เดี๋ยวนะ
พอดีเราเมื่อกับมันมาห่านเห็นบ่ ห่านเมื่อบ่บ่เมื่อบาดนี้
เสียบินล่ะ
โอ้ยปลารดค่ะได้ปลารดใหญ่ ยก
เห็นแดงมันรีบ
ยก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  โอ้ทันอยู่บ่น้อ นี่
อืม
โอ้ยบ่ทันบ่ทันบ่ทันฮะ
ไปวิ่งนักเสียลูก นักเสียลูกวิ่ง
เออบ่ทัน
กำลังมือ
บ่ถึงจังหวะสิเมื่อแล้วสิอยู่บ่นี่เอา
เออเบิ่งก่อน
อืม บ่ทัน
อะไรนี่
เอาก็ไม่ลึกนะ
มัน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 
อ๋อพูดไทยกับไทย
ไทย
ปากกาเจี๊ยบคง
ยังมีอยู่ค่ะ
เออดีกว่าเออเออนั่น
ก็คงเป็นรักอะที
ยก
คงแบบตัวนี้เนี่ยคงแบบตัวนี้เนาะ อะไรล่ะ